สบายดีตอนเช้าเบิดทุกคน อากาศดีดีตอนเช้าวันอาทิตย์เนาะ มาชมดอกแคนำกันนี่ ดอกแคอยู่บ้านแสงสุรีงามบ่ นี่ ชมดอกแคสีชมพู อุ้ยชื่นใจสีสดใสขนาดเลยพี่น้องเอ้ยนี่พุ่นนะ ทั้งเบิดมีสี่ต้นมากินมาเอาเด้อผู้ใดมักกินนะนี่เลี้ยนกันปะลำห่ำกินบ่ร่อนบ่เหลือแล้วนี่นะ มาเอาเด้อมาเอาเด้อผู้ใดอยากมาแม่นเอาเด้อพวกเจ้าเอ้ย นี่ ข้อยสิแม่นให้ข้อยก็เจ็บคอ <laughs> แม่นไปหนึ่งคุละเจ็บคอละมาแม่นเอาผู้ใดมักกินนะเอาไปลวกไปต้มไปแกงไปหยังไป เอ่อกับก็ว่ากันไปเนาะแซ่บดอกแคบ้านเฮาพี่น้องนี่อากาศสดชื่นสดชื่นแจ่มใสเบิ่งดูนี่ทางนี้ก็มีอีกต้นหนึ่งพุ่นน่ะเลี้ยวไปเห็นภูเขางามสวยสดงดงามสิแลทิวทัศน์ธรรมชาติบ้านเฮา อ่าวังเวียงแดนอันสวยงามเนาะพี่น้องนี่มาทางนี้ก็เห็นดอกข่ากำลังจุ่มออกมาตุตุติตินี่ อ้อมบ้านอ้อมเฮือน อันนี้บ่แม่นเฮือนแสงสุรีแสงเฮือนแม่เด้อเฮือนแม่แสงสุรีเองเด้อนี่นี่นี่ดอกข่างามงามนี่เฮือนแม่นะ นี่งามบ่พี่น้องจั่งซี้ล่ะอยู่บ้านเฮาอยากกินหยังก็ปลูกเอา นี่ งามงามสีสดสดนี่ เห็นตะมุตะมิก็ชื่นใจเนาะพี่น้องเนาะ ชมธรรมชาติเป็นจั่งซี้ล่ะบ้านเฮานี่ไปทางนี้ก็มีหมากข้าวนี่ สวยสดงดงามคือกันหมากข้าวผู้ใดเคยกินเคยเห็นแน่เนาะหมากข้าวนี่ เอาไปใส่ข้าวนมข้าวต้มไปหุงใส่ข้าวไปนึ่งใส่ข้าวอิหยังก็ว่ากันไปเนาะมันก็สิมีรสกลิ่นหอมแล้วชวนกินเนาะพี่น้องเนาะก็มีสรรพคุณหลายแนวนี่ก็เป็นอ่าหมากกล้วยน้ำนี่กล้วยน้ำแสงสุรีมันสิเตี้ยเตี้ยแบบนี้แหละพี่แม่พี่น้องนี่ นี่ประมาณเพียงแอวนี่ล่ะนี่ประมาณนี้จักสิเพียงแอวบ่เพียงหู ระยะห่างจากดินหน่อยเดียวมักสีดาก็เป็นหน่วยเดียวนี่มักสีดา <laughs> ก็เป็นหน่วยเดียวก็บ่กล้าปิดดอกให้มันใหญ่ๆก่อนนี่ เลาะไปอีกก็สิเห็นมะกล้วยอีกเบิ่งดูมักสุเจ้ามะกล้วยบ้านข้อยนะเตี้ยๆซะก่อนี่ผู้ใดอยากได้หน่อได้แนวแล้วมาเอาเด้อให้ฟรีมาขุดเอาเอง นี่ โอเคอันนี้ก็เป็นเครือผักอุ้มอวกหรือว่ายอดผักอวกเนาะนี่ผู้ใดเคยกินแน่ยอดผักอุ้มอวกนี่เอาไปแกงใส่ปลาแห้งซี้นแห้งเอาไปซุปใส่ผักรวมกัน นี่อันนี้ก็เป็นหมากผักอุ้มอวกเด้อเป็นตาน่ากินบ่พวกเจ้านี่คือสิเป็นตากินอยู่เนาะสีมันก็งามงามกำๆซะนี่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 แม่ดูนี่ นี่ แต่นี้ก็ไปจอบเบิ่งปลาอยู่หนองน้อยเฮาเนาะนี่ก็หนองปลาน้อยแสงสุรีเองนี่พี่น้อง อ่าพ่อบ้านเพิ่นเฮ็ดไว้ไว้แยงเนาะปลาอยู่ในนี่ก็มีหลายหลายแต่ว่ามันลี้พี่น้องเอ้ยนี่ เวลาเราจับกล้องมามันก็แล่นหนีเข้า ป่าผักตบพู้นเบิดนี่ป่าผักตบก็สิประมาณนี้เนาะหนองน้อยคอยฮัก นี่ ถ้าเราเบิ่งอยู่ไกลๆมันสิเห็นหลายอยู่ปลานี่นี่ สิมีหลายอยู่นี่ แต่ว่าเวลาเราไปใกล้แล้วมันก็สิลี้มันย้านเราเอาติบ่ <laughs> นี่ ก็บ่ได้กินจักเทื่อดอกมีแต่เลี้ยงไปเบิ่งซื่อๆปลานิลเด้อ ปลานิล นี่ก็สวยสดงดงามประมาณนี้มีผักบ้งผักเบ้งก็ว่ากันไปเนาะหนองน้อยเฮานี่หนองน้อยๆนะพี่น้อง น้อยๆคอยฮักนะนี่ปลามีหลายอยู่นี่พี่น้องนี่เห็นบ่มีหลายอยู่ปลานะนี่ประมาณนี้ ปลาหลายหลายแต่ว่าบ่บ่ฮู้จักสิเอามากิน <laughs> ได้แต่เบิ่งแต่แยงเนาะพี่น้องเนาะพอได้เบิ่งพ่อบ้านเฮ็ดไว้ให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนี่ชมบรรยากาศตอนเช้าสดๆนำกันนี่ กินกาแฟไปนำจิบกาแฟไปนำแล้วก็เบิ่งธรรมชาติอ้อมละรั้วอ้อมข้างเรือนแถวนี้ก็โอ้ชื่นใจอยู่พี่น้องเอ้ยเราก็อวดส่ำที่เรามีนี่แหละเนาะผู้ใดผู้เพิ่นมีหลายเพิ่นยังบ่บ่อวดเพิ่นสิว่าอีกได้ <laughs> ข้อยก็มีอวดอวดก็ขออวดแหน่ขอให้ข้อยอวดแหน่มีน้อยก็ได้เนาะพี่น้อง มีหยังก็อวดข้อยมันเป็นคนบ่มีความลับพี่น้องมีหยังก็อวดไปโลด <laughs> สิให้มีเงินมีคำอวดคือหมู่ก็บ่มีดอกอวดอวดสิ่งที่เรามีนี่แหละ <laughs> เว้านัวหัวม่วนไปนำกันอย่าถือสาข้อยเด้อพี่น้องนี่ปลาออกมาละนี่ เริ่มออกมาละปลานะนี่ นี่เพิ่นมักลี้อยู่ในผักตบนี่พี่น้องนี่ มักลี้อยู่ในนี่นะ นี่ เห็นบ่ พ่อเพิ่นก็สิมักเอาอันนั้นมากางใส่แล้วเวลาเอาหัวอาหารอิหยังใส่มันก็สิเข้ามากินเนาะ นี่มีหลายอยู่ปลานะนี่ นี่บรรยากาศยามเช้า แสงแดดอ่อนๆเนาะพี่น้องเนาะนี่ประมาณนี้ โอเค แสงสุรีขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อสบายดี